พรบการศึกษาแห่งชาติปี 2542 พรบการศึกษาแห่งชาติปี 2542 ท่องไว้นิดนึง ชื่อของเขาคือกฎหมายแม่บททางการศึกษา กฎหมายแม่บททางการศึกษา โดยกฎหมายแม่บทเนี่ยมันแปลว่ากฎหมายที่เป็นแบบแผนเป็นพื้นฐานของการจัดการศึกษาทั้งหมดในประเทศไทย ถ้าหากว่าจะทำพวกอะไรอะ กฎกระทรวงหรือจะตาพระราชคือจะพูดถึงกฎระเบียบอะไรในโรงเรียนหรือใครจะทำจะแต่งตั้งอะไรอย่างน้อยคุณจะต้องอ้างถึงพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นแผนการศึกษาชาติหรือกฎหมายที่เล็กไปกว่านี้เขาจะอ้างถึงพรบการศึกษาชาติมาก่อนเขาเรียกว่ากฎหมายแม่บท เข้าใจยังคำว่ากฎหมายแม่บทเคลียร์แล้วนะ ซึ่งกฎหมายแม่บทเนี่ยจะพูดถึงการศึกษาในทั้งหมด3รูปแบบอันนี้คือออกสอบแน่ๆนะคะการศึกษาใน3รูปแบบคือรูปแบบที่1คือใน นอกแล้วก็ตามในนอกตามในคือในระบบนอกคือนอกระบบตามคือตามอัธยาศัยในคือมีรูปแบบการจัดการศึกษาที่แน่นอนนอกระบบคือมันยืดหยุ่นไปตามผู้เรียนตามคือแล้วแต่ความสนใจเลยจ้าเธอจะสนใจยังไงแล้วแต่เธอเลยจ้านี่คือในนอกตามนะคะอันนี้ในนอกตามเนาะซึ่งในนอกตามเนี่ยมี จะบอกว่าพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยมีตั้งแต่ปี 2542เนี่ยมีทั้งหมดแล้ว4ฉบับณตอนนี้นะคะ4ฉบับครูเนี่ยจะให้ท่องแบบนี้นะ ท่องวันที่ดูง่ายๆวิธีการท่องวันที่คือ19 19 22 1ท่องทุกคนพิมพ์ตามทุกคนพิมพ์ตาม19 19 22 1 19คือ19สิงหา42ชวนหลีกภัยแล้วสาเหตุอันด้านหลังเนี่ยคือสาเหตุที่ตราฉบับที่1คือกฎหมายแม่บท สาเหตุที่ตรา ฉบับที่1คือเพราะว่าให้มันเป็นกฎหมายแม่บท ส่วน19ธันวา45คือฉบับที่2ทักษิณชินวัตรเป็นคนลงนามนะคะเขาพูดถึงการแยกงานด้านศิลปะวัฒนธรรมจากเดิมที่มันอยู่ในของพวกกระทรวงศึกษาธิการแยกไปทำงานเป็นกระทรวงวัฒนธรรม แยกงานออกไป ส่วนฉบับที่3 22กรกฎาคม53อภิสิทธิ์เวชชาชีวะแยก ก่อให้เกิดเขตพื้นที่การศึกษาสพปสพมเพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ถามว่าเขตพื้นที่การศึกษาสพปสพมเกิดในยุคสมัยไหนต้องตอบว่า ฉบับที่3ของพรบการศึกษาแห่งชาติปี53โอเคปะ แต่ฉบับล่าสุดและมีแนวโน้มน่าจะออกสูงมาก น่าจะออกสูงมากคือฉบับที่4 1 พฤษภาคม62 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการแยกเขาเรียกว่าสกอ.คือสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาแยกออกไปตั้งเป็นกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแยกออกไปคือไม่ต้องมายุ่งกัน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าโจทย์ถามว่ายังมีสกอ.อยู่ไหมไม่มีนะ ไม่มีนะหนูอย่าไปงงนะเพราะนี่มันคือล่าสุดเลย1 พฤษภาคม 62จะตั้งกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โอเคเปล่า อ่ะทุกคนจดไว้เลยฉบับที่462กระทรวงอุดมศึกษาอ่ะพิมพ์ตามฉบับที่462กระทรวงอุดมศึกษา รอบนี้ จำให้ได้นะถ้าเกิดมีใครมาบอกว่าพรบการศึกษาแห่งชาติปี42ล่าสุดฉบับที่4ปี62ทำอะไรจะตั้งกระทรวงอุดมศึกษา อ่ะพิมพ์ให้เวลาพิมพ์แล้ว เวลาเรียนไปขอให้พิมพ์ไปเรียนไปขอให้พิมพ์ไป นะ อ่ะ หน้านี้จำไว้เลย ที่พูดบ่อยๆเนี่ยเพราะว่ามันออกสอบเยอะส่วนพรบการศึกษาแห่งชาติมีทั้งหมด9หมวดหรือเนื้อหาใดๆอื่นนอกจากนี้ครูแอมมี่ไม่ได้ทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เอามาทำลงใน PowerPoint เพราะว่าถือว่ามีอยู่แล้วใน Mind Map เพราะถือว่ามีอยู่แล้วใน Mind Map เพราะฉะนั้นทุกคนไปดูตรงนั้นเอาแต่ตรงเนี้ยคือจะดึงเฉพาะประเด็นที่มันมีการอัปเดต ที่เป็นแบบพวกวันท่งวันที่อะไรอย่างเงี้ยดึงขึ้นมาให้มันเด่นขึ้นโอเคปะ อ่ะไปต่อไหม อ่ะไปต่อยัง อ่ะพิมพ์นะฉบับที่462อุดมศึกษาทุกคนพิมพ์นะฉบับที่462อุดมศึกษาดีมากดีมากอ่ะไปต่อ ทีนี้ จบและพรบการศึกษาแห่งชาติมีแค่นี้ ง่ายๆเลยคือในนอกตามมีทั้งหมด4ฉบับ อ่ะถ้าจะมีเรื่องอื่นที่จะให้คุยเพิ่มอ่ะ อาจจะมีได้บ้างอ่ะถ้าเกิดจะคุยนะ อ่ะระบบการศึกษาใน ที่แบบในระบบอ่ะในระบบมีสองแบบคือขั้นพื้นฐานกับอุดมศึกษา ขั้นพื้นฐานก็จะแยกเป็นก่อนประถมคืออนุบาลประถม มัธยม มัธยมต้นและมัธยมปลายมัธยมปลายมีสองสายสายสามัญกับสายอาชีวะหรือสายอาชีพ สายอาชีวะก็พวกปวชเนาะส่วนอุดมศึกษาก็ แยกไปนะคะต่ำกว่าปริญญาก็พวกปวสแล้วก็ หรือ ปริญญาก็ปริญญาตรีโทเอกอันนั้นคือจบนะคะอันนี้ไม่น่ามีอะไรนะคะ อ้อมีอีกอันนึงที่ถ้าเกิดจุดน่าจำนะคะก็คือว่า หลักการจัดการศึกษาอันนี้ไปดูเอาแล้วกันที่มันจะพูด3หลักเนาะ3หลักคือ การศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน2ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาแล้วก็พัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ไปอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ อ่ะเดี๋ยวถามนิดนึง ใครตอบได้บ้าง ผู้บริหารสถาน ศึกษา คือใครและผู้บริหารการศึกษาคือใคร ผู้บริหารสถานถ้ามีคำว่าสถานแปลว่าอยู่ในโรงเรียนทุกคนพิมพ์ตามค่ะทุกคนพิมพ์ตาม สถานเท่ากับโรงเรียน แต่ผู้บริหารการ ผู้บริหารที่มีคำว่าการ การเท่ากับอยู่ในเขตพื้นที่สถานเท่ากับโรงเรียนการเท่ากับเขตพื้นที่พิมพ์เลย อันนี้คือจุดน่าจำนะคะสถานเท่ากับโรงเรียนการเท่ากับเขตพื้นที่อ่ะทุกคนพิมพ์ตามนะ โอเคไปต่อนะจบแล้วนะพรบการศึกษาแห่งชาติปี42ไม่มี